ท่านผู้ชมครับผมจะให้ดู ตรงประตูน้ำ ของเดิมนะครับที่ชาวบ้าน ชอบพูดว่า มันทำให้ น้ำท่วมมันท่วมจริงไหมมันเกิดจากสาเหตุตรงที่ว่าทำประตูน้ำแล้วมันเป็นยังไงมันใช้ได้หรือเปล่าณเวลานี้ นะครับรวมถึงฤดูกาล น้ำหลากที่ผ่านมานะครับมาดูนะครับ มันเป็นอย่างที่พูดไหม ผมจะพิสูจน์ให้ ได้ดูเลย เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย มันท่อเล็กขนาดเดียวประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ผมว่า15เซน หรือว่าเต็มที่ก็20เซนนะครับเนี่ยแล้วในขณะเดียวกัน มีอะไรมาอุดตัน นะครับ มีอะไรมาอุดตัน สภาพมันก็คงจะใช้ไม่ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปเป็นอันว่า ไอ้ประตูน้ำตรงนี้ มันไม่มีประสิทธิภาพนะครับ มันทำมาเฉยๆทำ มาให้มันพอแล้วแล้วเสร็จแล้วมันก็อยู่สูงด้วยนะครับดูสิครับ ว่ามันอยู่สูงขนาดไหน เวลาน้ำมามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแน่นอนแล้วครับสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าการระบายน้ำนะครับ การระบายน้ำมันคงไม่มีประสิทธิภาพไม่ดีพอนั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับดูง่ายๆเห็นกับตาเลย นะครับ นี่นะครับมันก็เลยได้ ขุดตรงนี้ เพื่อให้เป็นทางน้ำไหลน้ำเดินนะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ส่วนท่อใหม่ดูครับ ที่จะเอาใส่ นะครับที่จะเอาใส่ ดูครับ ท่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง100นะครับ1 เมตรนั่นแหละครับดูว่ามัน ถ้าน้ำมามันจะสะดวก กว่าอันเมื่อสักครู่ กี่เท่านะครับอัตราเร่งอัตราความเร็วของน้ำถ้ามันผ่านท่อตรงนี้ มันจะขนาดไหนนะครับ แล้วมันเป็นท่อโอ้โห แข็งแรงมากเลยครับเป็นท่อ ไม่ใช่ท่อปูนเฉยๆเป็นท่อ คอนกรีตเสริมเหล็กด้วย นะครับเนี่ยแข็งปึ๊กเลย เนี่ยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะ ผมก็เชื่อได้เลยนะครับเชื่อมั่นได้เลย ใน ท่อขนาด เนี่ยนะครับดู100 100 คูณ 100นะครับ แข็งแรงมากเลยหนาปึ๊กเลย นะครับ ก็จะให้เห็นความแตกต่างจาก ที่ผมไปถ่ายเมื่อตอนแรกกับอันนี้นะครับที่จะใส่เร็วๆนี้นะครับมีทั้งหมด7ท่อด้วยกันเนี่ยนะครับ ประสิทธิภาพเวลาน้ำมาเนี่ยจะสามารถระบายน้ำดีขนาดไหนแต่อย่างน้อยที่สุดผมก็เชื่อได้เลยนะครับว่า มันแตกต่างจากของเดิม อย่างสิ้นเชิงเลย นะครับ เนี่ยนะครับ มันใหญ่มากเลยนะครับ เด็กๆเข้าไปเนี่ยได้สบายเลยเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะผมก็เชื่อได้เลย เชื่อมั่นใจนะครับว่า ท่อขนาดใหญ่ขนาดนี้เวลาน้ำมามันจะระบายน้ำได้ดี เยี่ยมเลยนะครับ ประสิทธิภาพไม่ต้องพูดถึงหรอกนะครับ นี่ก็คือ ตรงบริเวณที่จะ ฝังท่อนะครับ ฝังท่อตรงนี้นะครับ แล้วก่อนจะเอาท่อวางเนี่ย ก็จะ เทปูนนะครับเทคอนกรีต อย่างดีเลยนะครับ เพื่อป้องกันการทรุดตัว ในขณะเดียวกันก็จะทำเทปูนหลังจากที่วางท่อเรียบร้อยแล้ว7ท่อเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะ เทปูน ข้างๆท่อเลยทุกๆท่อเลยนะครับ ทั้ง7ท่อ เพราะฉะนั้นน่ะผมก็เลยมีความเชื่อมั่นได้นะครับ แล้วตรงนี้ ดูเวลาน้ำมาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคลองน้ำนะครับ แต่มันเป็นต้นน้ำที่น้ำหลากมาแล้วก็มาลงตรงนี้ลงมาไหลมาเรื่อยๆ มันไม่ใช่น้ำที่มันจะไหลบ่ามาจากภูเขาจากแม่น้ำแล้วก็มีเป็นลำธารมาเรื่อยๆไม่ใช่นะครับ เป็นน้ำกระจายมาลงตรงนี้ส่วนหนึ่ง นะครับ มันไม่ได้เป็น ทางน้ำโดยตรงนะครับ แต่ว่ามันเป็นที่อีกส่วนหนึ่งก็แล้วกันใช้คำว่าส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีน้ำอยู่นะครับ มันไม่ใช่น้ำแรงๆที่จะมาตรงนี้นะครับ มันเป็นน้ำกระจายนะครับ กระจายมาจาก โน่นแหละครับ กระจายมาจากทาง อำเภอสองดาวอำเภอโน่นนะครับมารวมมากระจายกันกระจายมาตามท้องไร่ท้องนา แล้วก็ปล่อยน้ำมาส่วน มันจะไปได้ดีจริงๆก็โน่นนะครับ อยู่ตรงอีกทางหนึ่งทางโน้นนะครับ ทางที่ผมถ่ายให้ดูที่ผมขุดบ่อขุดสระเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูท่อนะครับ ได้ดูท่อ ความใหญ่ความกว้างความ ขนาดของท่อเป็นเกณฑ์นะครับ มีชาวบ้านมาพูดคุย กันนะครับ พูดเฉยๆไม่มาดูนะครับ ไม่มาเห็นอันแรก นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านก็น่าจะ มาดูตั้งแต่ที่เขาทำมาแรกทำไมน้ำมันถึงท่วมนะครับ ก็เพราะว่าคุณไม่เคยมีการสอดส่องดูแลนะครับ คุณมีแต่พูดเฉยๆนะครับ มาพูดแล้วก็ มาพูดว่ามันอย่างโน้นอย่างนี้ เวลาเขาทำไม่มาดู นะครับ ไม่มาโต้ไม่มาแย้งไม่มาคัดค้านว่าทำแค่นี้มันเล็กไปอย่างเงี้ยไม่เคยมาพูดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ผมอยากจะนำเสนอก็คือว่าอยากให้เห็นว่า คุณมั่นใจคุณเชื่อมั่นได้เลยนะครับท่อขนาดนี้มันเป็นท่อขนาดใหญ่100 คูณ 100 มิลลิเมตรเลย มันใหญ่มากใหญ่จริงๆนะครับตอนแรก ผู้รับเหมาว่าจะเอามา80ผมไม่เอาผมเปลี่ยนเป็น100 คูณ 100เลย นะครับ100 คูณ 100เลยคอสอรอนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างหนาปึ๊กเลยนะครับรถเหยียบมันก็คงจะไม่ยุบไม่พังหรอกนะครับแต่อันเดิมเนี่ยนะครับอันเดิมผมก็คงจะให้ เดี๋ยวให้ผู้รับเหมาดูว่ามันอยู่ในสภาพใช้การได้ไหม นะครับถ้ามันใช้การไม่ได้ก็คงจะปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะครับปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับไว้วางใจสบายใจได้นะครับสบายใจได้เราไม่ได้ทำเพื่อให้มันแล้วเสร็จ นะครับเงินก็เป็นเงินของตัวพวกผมเองทำนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับหมดไปเกือบแสนเลยนะครับ ทั้งทำตรงนี้ทั้งท่อแล้วก็ทำตรงถนนให้เพื่อนพี่น้องนั่นแหละครับ ชาวบ้านได้มาใช้กันนะครับใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ ใช้ประโยชน์ร่วมกันมันไม่ใช่เรื่องที่จะไปหวงแหนที่จะไป ทำเพื่อส่วนตัวนะครับเราทำเพื่อส่วนรวมนะครับเราใช้เงินส่วนตัวออกนะครับเราไม่ได้เอาเงินสักบาทสักสตางค์ จาก ประชาชนจากพ่อแม่พี่น้องนะครับเราใช้เงินส่วนตัวทำเพื่อส่วนรวมนะครับ ส่วนหนึ่งก็แน่นอนแหละครับมันก็มี สิ่งที่มันเพื่อ เจ้าของไร่เจ้าของนาจะได้เข้าไปในนาของตัวเองได้สะดวกนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น ที่นาตาบอดนะครับ ที่นาตาบอดนะครับก็เลยทำเป็นถนนให้สามารถเดินทางสัญจรได้อย่าง คล่องตัวได้สบายเวลา เก็บเกี่ยวพืชผลทางด้านการเกษตรหรือว่าเวลาทำไร่ทำนานะครับก็จะได้เดินทางสะดวกสบายนะครับไม่ต้องไป ผ่านนาใครไม่ต้องไปเหยียบย่ำที่นาใครเพราะถนนตรงนั้นนะครับเท่าที่ผมดูประวัติความเป็นมามันก็เป็นถนนสาธารณะเป็นทางสาธารณะทางวัวทางควายสมัยโบราณโบราณนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ขอให้ พ่อพี่น้องชาวที่อยู่ละแวกนี้ตำบลนี้ก็ขอให้ได้สบายใจนะครับผมไม่ได้มาเพื่อที่จะ ทำลายนะครับแต่ผมมาสร้างมาพัฒนาแน่นอนล่ะครับการพัฒนามันก็ต้องอยู่บนหลักการที่สำคัญได้ส่วนหนึ่งมันก็ต้องมีส่วนเสียส่วนหนึ่งก็คือว่า สิ่งอะไรต่างๆที่มันอยู่บริเวณรอบข้าง ต้นไม้ที่มันเป็นพุ่มเป็นอะไรเราก็ต้องคงจะตัดทอนเพื่อให้รถเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้สบายใจนะครับส่วนหนึ่งเรามีเจตนา บริสุทธิ์จริงๆนะครับถ้าเราทำแบบมักง่ายมันก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะครับท่อผมก็คงเอาท่อเล็กๆเอามาทำให้มันพอแล้วแล้วไป นะครับผมไม่ได้เอาท่อขนาดใหญ่ลงทุนขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับทำให้พ่อพี่น้องได้สัญจรไปมาใหญ่โตขนาดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเล่าเรื่องสู่ท่านฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ